โอ้สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่จ๊ะ
เก็บสตรอเบอรี่ค่ะ
เก็บสตรอเบอรี่ เก็บด้วยได้ไหมเดี๋ยวน้องติดไม้ตรงนี้นะ พี่เอิร์ธเก็บด้วยพี่เก็บด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้อันนี้เก็บเอาไปทำอะไรเนี่ย
เก็บไปใส่กล่องขายค่ะ
คุณเดินมาได้ไหมเอาไปใส่กล่องขาย
ค่ะ
โอ้ยคุณดูดิมันเรียบแบบเพียบนะครับใครอยากกินสตรอเบอรี่บอกเอิร์ธเลยน้องเก็บให้พี่เอิร์ธมาเรียบแบบเพียบเอามาด้วยอีกคนนึงนี่กี่ขวบ
อันนี้5 ขวบค่ะ
น้องกี่ขวบ
หนู11ค่ะ
11 ขวบแล้วหนูก็เก็บสตรอเบอรี่ค่ะบรรยากาศดีมากแล้วก็คือดึงอย่างนี้ได้เลยเหรอ
มีวิธีเก็บค่ะ
มีที่เก็บยังไงอะคือดึงเฉยๆไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
มันผิดเหรอ
ค่ะ
นี่ปึ้ง
เก็บแบบนี้ค่ะ
แล้ว อ๋อเราจะเอาคั่วไปด้วย
ค่ะ
ทำไมต้องเอาคั่วครับจิกอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมเราต้องเก็บคั่วไว้
ถ้าตรงนี้หลุดมันจะดูไม่ค่อยสวยนู้นว่ากูมาสตรอเบอรี่
แปลว่าอะไร
แปลว่าวันนี้หนูมาขายสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อ น่ารักน่ารัก
ก็ไปหยอสตรอเบอรี่ยอเนื้อครั้งครั้ง
แปลว่า
แปลว่าสตรอเบอรี่หวานหวาน
อ๋อนี่คือว่าโหน่ารักมากเลยมาตรงนี้ใช่ไหมก็พาคนมาเก็บอย่างนี้ทุกวันเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะบางวันก็พามาบางวันก็ไม่พามา
แล้ว เนี่ย นี่เคยลื่นอย่างนี้ มองเลยมองกล้องเลยหัวเราะทำไมถามจริงฮะหัวเราะ ทำไม แล้วเชื่อไหมวันนี้เป็นวันที่ผมระวังที่สุดอะระวัดระวังตัวมากว่าจะไม่ลื่นนะบรรยากาศดีจังเลยใครเข้ามาดูถึงตอนนี้ใครเข้ามาดูถึงตอนนี้นะครับบรรยากาศสดๆกดหัวใจหนึ่งดวงเป็นกำลังใจให้กันหน่อยบอกทีดูจากจังหวัดอะไรแล้วบอกทีอยากกินสตรอเบอรี่เยอะๆแบบนี้ไหมเนี่ยเยอะเต็มเลยที่ผมต้องพูดนี้ก่อนเพราะปล่อยให้น้องได้หัวเราะก่อนเอางี้ เชื่อไหมหนูจะร้องไห้หนูอย่าร้องไห้สิ
อันนี้คือเช่าเขาค่ะ
อ๋อเช่าแล้วหนูก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ทุกวันเลยอายุ11 ขวบ
ค่ะ
ทำอะไรมั่งช่วยอะไรบ้าง
ก็จะช่วยแบบถอนใบแล้วก็ตัดไหล่ค่ะค่ะ
หนูชื่ออะไร
หนูชื่ออันนี้ค่ะ
ฮะหนูชื่ออันนี้ หนูชื่อใบไม้เหรอ หนูชื่ออะไรอ่ะ
หนูชื่อเต้าค่ะ
เต้าอ่ะอันนี้คือเต้าเหรอ
ค่ะ
เต้าแปลว่า
ฟักทองค่ะ
อ๋อเต้าแปลว่าฟักทองโอ้ชื่อน้องน่ารักจังเลยป่ะทุกตอนนี้ปิดเทอมใช่ไหม
ค่ะ
ปกติหนูมาช่วยอะไรบ้าง
ปกติหนูจะมาช่วย ถอนใบค่ะ
ถอนใบคือยังไง
ถอนใบแก่ออกค่ะ
เอ้าทำไมต้องถอนใบแก้ออกอ่ะ
มันแบบเอาแต่งใบให้สวยค่ะ
ไหนใบแก้คุณมาดู
อันนี้จะเป็นใบแก่ค่ะ
เอาแล้วดูยังไงใบแก้นี่มันเป็นอันเล็กนิดเดียวทำไมถึงเป็นใบแก้ครับ
ก็มันจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ
เขียวเข้มแล้วตอนปลูกหนูได้ปลูกไหม
ปลูกค่ะ
ฮะ นี่หนูปลูกช่วยปลูกด้วยเหรอ
ค่ะ
วิธีปลูกเป็นไงสอนพี่เอิร์ธได้ไหม
วิธีปลูกก็จะเอา
เอานี่เลยนี่ปลูกได้ตรงนี้เลยเหรอ
ค่ะ ก็จะเอาไหลมาค่ะ
พอเราปลูกสตรอเบอรี่มาปึ้งมันจะมีไหลอย่างเงี้ยออกมาที่มันยาวๆอย่างเงี้ยเขาเรียกไหล
ค่ะชำแบบนี้ค่ะ เอามันมาชำปลูกแล้วก็เอาไม้มาเสียบค่ะ
อย่างนี้ได้เลยเหรอ
ค่ะ
ไม่ต้องเอาอะไรออกเลยเหรอ
ไม่ต้อง
ปักลงดินไปเลย
ค่ะ
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็ไว้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราเอาอันนี้ตัดอันนี้มันก็จะเหี่ยวแล้วมันก็จะตายเลยค่ะค่ะ
มันก็โตขึ้นมาเลย
ค่ะ มันก็จะโตมาเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะมีไหลเส้นไหลมาอีกค่ะ
แล้วก็มีไหลมาอีก
ค่ะ
แสดงว่าถ้าซื้อหนึ่งรอบเราไม่ต้องไปซื้อพันธุ์เพิ่มแล้วเราก็ปลูกไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
กี่วันมันถึงจะออกผลผลิตครับ
4 เดือนค่ะ
4 เดือนใช่ไหมคุณพ่อคือข้อมูลแน่นปึกเก่งมากๆอุ้ยคุณดูสตรอเบอรี่ดิคุณดูโอ้ยใครดูถึงตอนนี้บอกอยากกินสตรอเบอรี่บอกเลยบานเรียบแบบพี่
พื้นที่หนูเช่าค่ะ
อ๋อเช่าทำมากี่ปีแล้ว
ทำมา10ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ
งงไหมเนี่ยวันนี้พี่เอิร์ธมาชวนคุยเนี่ย
ไม่ค่ะ
ฮะ
ปกติหนูก็จะเป็นคนคุยอยู่แล้วค่ะ
ปกติจะเป็นคนคุยคือยังไงเป็นคนพาคนมาเดินอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ไม่ค่ะ หนูจะคุยกับแม่เยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมไปชั่งข้างล่างนะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้หมดเลย
ช่วงถ้าเกิดช่วงสตอเยอะเขาก็ซื้อประมาณ1 ถัง 2 ถัง
แบบพี่เอิร์ธอย่างนี้เลย
ค่ะ
ความฝันของหนูคืออะไรครับ
อยากได้เงินไปเรียนหนังสือ
ที่ทุกวันนี้มาช่วยพ่อแม่เนี่ยเพราะว่าอะไร
เพราะว่าอยากได้เงินไปเรียนให้จบค่ะ
อยากเรียนหนังสือ
ค่ะ แล้ว
แล้วหนูชอบเรียนวิชาอะไร
วิชาสังคมกับประวัติค่ะ
ชอบเรียนสังคมประวัติศาสตร์ทำไมถึงชอบเรียนสังคมกับประวัติศาสตร์
สังคมประวัติแล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะ
สังคมเนี่ยเดี๋ยวได้เกรดอะไรเดี๋ยวที่วิชาที่หนูชอบได้เกรดอะไร
วิชาที่หนูชอบได้เกรด4ค่ะแล้ว
ว้าว แล้วหนูมันต้องมาทำงานอย่างนี้แล้วหนูแบ่งเวลาไงไปเรียนได้เกรดซี่อ่ะ
หนูก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังค่ะ
ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังที่ทำทุกวันนี้เพื่อต้องการเอาเงินไปเรียน
ค่ะ
แล้วความสุขของน้องฟักทองคืออะไรครับ
คืออยากเรียนให้จบแล้วก็หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวกับเลี้ยงน้องให้น้องเรียนให้จบเหมือนกันค่ะ
พี่ฟังแล้วรู้สึกว่าน้องแบบ เก่งจังเลยเยี่ยมจังเลย
เพราะว่ามีพี่อยู่คนนึงเป็นโรคไตค่ะ เขาอยู่ที่บ้านค่ะ
อ๋อ
ต้องไปแบบเอาน้ำยาเข้าแล้วก็เอาน้ำยาออก
อ๋อจะได้แบบมาเลี้ยงมาดูแลครอบครัวได้
ค่ะ
หนูเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองได้ไหม เนี่ยตบมือให้เขาดีใครดูตอนนี้ตบมือให้เขาทีนี่คือความคิดของเด็กอายุ
เอะ
11 ขวบป่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน น้องมาความสุขคือการได้เรียนจบเพื่อจะได้มาดูแลครอบครัวนะ
ค่ะ
น้องเก่งจังเลยคุณแม่ เขาช่วยวันนี้ผมไปถามเขาเขาบอกว่าความสุขเขาคือเขาอยากจะเรียนให้จบเพื่อจะได้มาทำงานเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวคิดเงินกันเลยแล้วก็ คุณแม่ผมบอกให้เขาหลับตาเขาก็หลับจริงนะเนี่ยหลับตาทำไมเนี่ย หลับตาทำไม
บอกให้พี่บอกให้หลับตา
พี่บอกให้หลับวันนี้น้องเก่งจังเลยพี่คุยกับน้องเราได้อะไรแบบเยอะมากเดี๋ยวผมเหมาวันนี้นะแล้วเดี๋ยวผมแจกตรงนี้เลยแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวมันจะมืดแล้วพี่จะให้ของขวัญน้องหนึ่งกล่องจะมีเบอร์อยู่แล้วเปิดมาข้างในจะเป็นของขวัญที่ให้กับน้องวันนี้มีของขวัญทั้งหมด3กล่อง น้องเลือกเอาเลยนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้1 2 3อันไหนก็ได้เลยครับ
วันนี้
ดึงได้เลย ดึง ปึ้งแล้วแกะดู คุณมาดูใกล้ๆได้อะไร
แตงโม
ได้แตงโม รู้ไหมแตงโมคืออะไร
ไม่รู้ค่ะ
ได้แตงโมดีใจไหมถ้าเป็นแตงโม
ดีใจ
ทำไมถึงดีใจ
ให้ได้เอาไปกิน
เดี๋ยวได้เอาไปกินแสดงว่าหนูชอบกินแตงโม
ค่ะ
ระหว่างฟักทองกับแตงโมชอบกินไหนมากกว่ากัน
แตงโม
เออแตงโมมากกว่าแม่ลองดึงดูแม่ สมมติแม่ดึงได้อะไร ลองดึงพ่อลองดึงดูสมมติพ่อดึงได้ ดึงเล่นๆพ่อนี่ มะเมี่ยว แม่ได้มะเมี่ยว พ่อได้มะละกอแล้วน้องแตงโมหนูให้ไปไหนนี่ พี่ชื่ออะไรนะจำได้ไหม
ไม่ได้
พี่เอิร์ธสดชื่น
พี่เอิร์ธสดชื่น
พี่เอิร์ธสดชื่นมีเขาเรียกว่ามีเพจอยู่มี YouTube อยู่ชื่อว่า
ค่ะ
Tagple ก็คือ TAGPLE Tagple search ไปแล้วก็จะเจอคำว่า Tagple ก็เจอพี่เอิร์ธสดชื่นหรือว่า search เอิร์ธสดชื่นก็ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูของขวัญกันนะ
ค่ะ
รถของขวัญจากเอิร์ธสดชื่นครับ ปึ้ม <laughs> มีกล่องใหญ่เบอเริ่มเลยมีมะเมี่ยวมีนี้เปลี่ยนไหม
ไม่ค่ะ
หนูอยากได้อะไร
แตงโม
ข้างในคิดว่ามีอะไรคิดว่ามี
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน เปิดดูเลยครับมาเก่งขยันมากเลยวันนี้ให้รางวัลเด็กดีเด็กขยันนะเปิดเลยครับแตงโม งง เป็นยังไงนี่เฮ้ยลุ้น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  ลุ้น ลุ้น ลุ้นเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอบตอบตเฮ้ยอะไรเนี่ยเปิดต่อเปิดต่อเฮ้ย มีอะไรบ้างดู
ให้แม่ใช้ไปแบบซักผ้าแล้วก็ ทำอาหารค่ะ
นี่ อุ้ย
สวยค่ะ
น้องสวยค่ะพี่เอิร์ธก็เจ็บมาปึ้งแล้วพี่เอิร์ธก็วางงี้ไหนลองสะพายสิ สะพายดิชอบไหม
ชอบค่ะ เอาไว้ใส่เงินเวลาขายของ
นี่ แล้วได้เงินของอ่ะลองสะพายสะพายดูสวยไหมกระเป๋าถูกใจไหม
ถูกใจ
ถูกใจข้างในมีอะไรเนี่ยดู
เย้ ขอบคุณค่ะ
ดีนะ
ดีใจค่ะ
เอ้ยดีใจ
เย้
เย่อย่างนี้เราทำไมถึงเย่อะ จะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปเรียนออนไลน์
น้องอยากจะเรียนจริงๆอะ เอาให้ใครครับ
เอาให้แม่เก็บไว้ให้แม่ซื้อกับข้าวให้กิน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
ดีใจค่ะขอบคุณ
อ่ะน้องเป็นเด็กดีแล้วเป็นเด็กเก่งแล้วเพราะฉะนั้นทำวันนี้ดีพรุ่งนี้มันก็ดีทำวันนี้ถูกพรุ่งนี้มันก็ถูกน้องเป็นคนดีเพราะมีเครื่องหมายคนดีอยู่คือความกตัญญูคือเครื่องหมายคนดีกอดเลย กอดเลย สุขสันต์ปีใหม่ชาวเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็สุขสันต์ปีใหม่ทั่วประเทศแล้วพบกับเอิร์ธนะครับทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพูดสดชื่นพร้อมกันนะอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะขอให้ทุกคนสดชื่น